สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่หนูนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาใส่หนูนะครับเลาะน้ำโคกนี่ครับพี่น้องน้ำโคกลองเบิ่ง อากาศเย็นๆลมวิวๆนะพี่น้องหาเลาะใส่หนูกันนะ ก็มื้อนี้มาเลาะ นี่ครับผม ขึ้นมาเลาะน้ำโคกลองเบิ่งว่าสิมีหม่องใส่บ่นะครับผม บรรยากาศหาอยู่หากินแบบบ้านๆมื้อนี้ผมเอาไอ้สกายแล็บมานะครับพี่น้อง สกายแล็บแล้วก็มีบ่วงลวดนำแต่ว่า หลักๆผมสิเน้นใส่บ่วงสกายแล็บลองเบิ่ง ว่า สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้เฮามาไกลเฮาก็สิใส่แบบว่าสกายแล็บครับผม ถืกบ่ถืกก็จะกู้ไปเลย <laughs> ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องเลาะน้ำโคกน้ำไอ้นี่น้ำโนน นี่นะครับผม ลมวิวๆบรรยากาศ ตรงไร่ตรงนานะครับผมยามเย็นนะครับผมไปครับผม ไปใส่หนูนำกันครับ ลุยกันครับ ป่าหญ้าคานี่เป็นตามีนะครับพี่น้องเบิ่งกัน เห็นบ่ครับผม เป็นโพรง ตอไม้ฮากไม้นะครับพี่น้อง ขว้างสี่ คันแม่นกับหนูใหญ่เด้อพี่น้อง สิออกมันเลาะ สิออกมันน่ะ ขว้างมันบ่ค่อยชัดดอกแต่ว่าผมว่าเป็นตาหนูแล่นอยู่ ผมสิดักไว้นี่หลังหนึ่งนะครับพี่น้อง ดักไว้ปากทางออกมันนี่ล่ะ ครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยครับ มองนี่ครับมีขว้างหนูเลยพี่น้อง นี่ครับผม แล่นมานี่ มีคนใส่ไปแล้วพี่น้อง แสดงว่าเขาเจ้าใส่เป็นแต่ โดนแล้วมั้งนี่ <laughs> มีขวด เนาะ หมานไผหมานมันนะพี่น้องเนาะ เฮาอาจสิหมานก็ได้ เดี๋ยวผมสิดักไว้นี่ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งคล้องมันไปนี่ หมุนเข้าหญ้านี่ หาอยู่หากินมันก็ต้อง วัดดวงครับพี่น้องมันไปมัน เขาเจ้าน่าสิใส่ไปโดดแล้วเด้เนี่ยเพราะว่าบ่มีแล้วครับบ่วงบ่มีแล้ว น่าสิกู้ไปแล้ว แต่ว่าผมว่ามันยังอาจจะมีหนูอยู่พี่น้องเพราะว่าหนูมัน น่าสิยังมีอยู่ เบิ่งจากลักษณะแล้ว แมงวันหลายพี่น้องช่วงนี้คน เอาขี้ไก่มาลงนำสวนเนาะพี่น้องช่วงนี้เป็นเฮ็ดสวนกันหลาย เป็นฤดูเฮ็ดสวนนะครับ ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวนดีดี ครับผมแตง บ่วง กลมแล้วก็จัดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับสกายแล็บนี่ใส่หมุนไปน้ำยาสีดีนะครับพี่น้องเพราะว่าหนูมันสิมุดไป มันสิบ่ทันได้สงสัยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมคล้องงามอยู่ หมาขวดพี่น้อง หมาขวดเบิดเลย โอ้ หมาขวดดีๆ พี่น้อง คันเป็นขวยนี่บ่ค่อยยั่งนะพี่น้อง มันหมาย่องเบิด นี่มีคล้องอยู่พี่น้องนี่ คล้องน่าจะเป็นหนูใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง คล้องบ่ค่อยอันนี้ปานใด ยังอยู่บ่ จะยังอยู่บ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิใส่ไปนี่หลังหนึ่ง สกายแล็บ 12 หลังพี่น้อง สิใส่เบิดบ่ โอ้ย <laughs> สิได้เห็นหนูขวยบ่พี่น้อง ผมจะเห็นแต่หนูจรจัด <laughs> บ่ทันได้เห็นหนูขวยอยู่เด้ เห็นแต่หนูจรจัด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง หาเลาะไปนำหมู่นี้ล่ะ จั่งถ้ามาลุ้นผลงานกัน สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งกับดักหนูกันครับพี่น้อง บ่วงหนูกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้มื้อวานนำกันแล้ว เช้านี้มาลุ้นเบิ่งกันครับผม สิคือบ่ สิได้จักโตบ่พี่น้อง หื้อเขาเจ้าใส่เอาเบิดแล้ว ไปครับผม ไปเบิ่งกัน สิมีแต้มบ่ล่ะพี่น้อง ย่านเพิ่นใส่เอาเบิดละคือ ใส่ไว้นี่ นี่บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สงสัยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหนูแถวนี้ แม่นเขาเจ้า บ่ใส่ไว้ จุดนี้เป็นจังไดพี่น้อง โอ้โห โดนครับ พี่น้องเอ๋ย โดนแล้วครับนี่ หนูจรจัด <laughs> โดนแล้วครับสกายแล้วเฮาทำงานแล้วพี่น้อง นี่ของมันเลียน เอาตัว กำลังเป็นบ่าวครับพี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หนูบ่มีขวยนี่พี่น้อง หนูจรจัดหนูจรโอ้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  โอ้ ขวางง่าไหม อุ้ยหลังนี้ก็ถือครับ หลังนี้ก็ถือครับพี่น้อง หลังนี้เป็นหนูทองขาว นี่ครับผมขอให้ได้ผ่านมาพี่น้องหนูยังเรียบร้อยเบิดทองขาวห้ำโทนครับ โอ้ยหลังนี้ก็ถือครับพี่น้อง ล็อกคันนี่โอ้ยหลังนี้ นี่หนูพุกโอ้ย โอ้ยตัวนี้เขาก็ถือคือพี่น้องนี่ ท่านได้แข็งนี่ยังเหลวๆอยู่ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง จัด สองหลัง สองสายพันธุ์ โอ้ทองขาวนี่ปิ้งแซ่บพี่น้องมัน หำโทน โอ้นี่หนูพุกครับพี่น้อง ตัวนี้แสดงว่าถือคอนสิแจ้งนี่พี่น้องนี่ ยังเหลวๆอยู่ ถือดีเลย โอ้สาม ตัวแล้วพี่น้อง ไปครับ มึงครับพี่น้อง โอ้ดอกหญ้า เป็นแต่มีเลยครับพี่น้องหมองนี้แต่ว่าหมาขวดเนี่ย <laughs> หมามาขวด นี่ครับหมามาขวดก่อนเบิด หมองได้เป็นขวยเป็นหยัง หมยังเลย พี่น้อง เบิดแล้วนะครับ บ่วงลวดผมได้ใส่สี่ห้าหลังได้ใส่บ่หลาย ก็ ส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นสกายแล็บนะ10กว่าหลัง แล้วก็บ่วงลวด มันบ่ค่อยมีคลองครับพี่น้องบ่ค่อยมีคลองมีหม่องก็ หาขี้เก่าเขาเจ้าแหละครับพี่น้องเบิ่งผลงานกันเดี๋ยวผมสิเบิ่งผลงานพี่น้อง สามครับพี่น้อง นี่ครับผมมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง อันนี้มีหนูทองขาวกับหนูขาต่ำครับพี่น้อง พวกนี้พวกหนูพวกใหญ่ สามแต้มงามๆอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม แต่ว่ามันก็สิ บ่หลายนะครับพี่น้องหนูส่วนใหญ่เขาเจ้าก็หากินเนี่ย มื้อนี้เฮาเก็บตกขี้เก่าเขาเจ้า <laughs> ก็นี่แหละครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องก็สิ เป็นวิถีแบบบ้านๆเนาะพี่น้องลมวิวๆจังซี่หนูยามนี้มันๆนะครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกแล้วก็หาหนู ผมมักปิ้งครับพี่น้องผมมัก ปิ้งแบบฮ้อนเนี่ย ย่างหันดีๆเนี่ยโอ้ย มันจังซี่เลยครับพี่น้องหนูยามนี้ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ